เฮ้ยเพื่อนเรามาไขปริศนาที่นี่นะเนี่ย
ใช่เราที่นี่มันต้องมีสิ่งมีชีวิตน่ากลัวแน่นอน ไอตัวนั้นนี่เชี่ยอะไรอะ
ไม่ต้องเสือก
ช่างมันเถอะเพื่อนไอ้เชี่ยนั่นมันน่าเกลียดเกิน โอเคนะเพื่อน
โอเค แต่มันก็แปลกๆนะ มันอยู่ทุกที่เลย มันหายไปแล้ว ป้าไปสำรวจกันเพื่อนเอ้ยตำรวจ FK เหรอ ช่างมันเถอะแต่ตอนนี้ฉันถือปืนอย่างนี้ไปแล้ว
โอเคมาเร็วพวกมาเร็ว
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเอามาจะประจู เฮ้ย รู้สึกเหมือนได้กลิ่นเน่าๆนะ
ตามมา
อะไรเหรอ เฮ้ยที่นี่ทำไมมันน่าเกลียดจังวะเนี่ย มันมีเลือดนะ เฮ้ย มันมีเลือดมันน่ากลัวมากน่าเกลียดน่ากลัว
เพื่อนฉันว่าตอนนี้เราต้องรีบหนีจากที่นี่แล้วนะ
โอ้ว่างั้นเลยตำรวจเพื่อนรักเอ้ยเชี่ยแม่งน่าเกลียดชิบหายทุกตัวเลย เฮ้ยมาตรงนี้ก็ได้แล้วเผื่อเจอ เฮ้ยมันหุ่น animatronic ตั้งแต่ภาค 2.5 ดีนะ เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยทำไงดีอ่ะ
ทุกๆคนน่าจะเคยเจอแบบพี่แน่นอนเวลา
เฮ้ยโฆษณาโคตร โอ้ย เฮ้ยเพื่อนไอหุ่นพวกนี้มันคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิมันอาจจะเป็นปีศาจก็ได้
ใช่เพื่อนมันอาจจะฆ่าไอ้เพื่อนฉันที่เป็นหนังสือไปคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นแหละ แล้วตอนนี้มันแบตฉันเหลือ43ยังพอเล่นได้
ยังพออยู่แหละ
แจ๋ว โอเคตอนนี้เราก็ ไอ้หุ่นพวกนี้มันมีชีวิตไหมวะ ไม่รู้อ่ะ แต่ฉันว่ามันต้องมีนั่นแหละ ไม่รู้เมื่อกี้คือเสียงผมนะครับนะ เฮ้ยไอ้หมีตัวนี้มันคุ้นๆนะ เหมือนมาจากเฟดดี้เลยอะ
ก็มันคือเฟรดดี้ฟัตแบร์ไง
อ๋อเหรอโอเค แล้วตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าที่นี่มัน มีแค่นี้ใช่ไหม ไอ้หุ่นที่มีขี้ตาเป็น อุ้ยมึงอยู่ส่องดิ เออ ตอนนี้ดูเหมือนว่านะ เอ้ยประจ้วงหุ่นยนต์ดิ มันก็ เฮ้ยเดี๋ยวเสียงเหี้ยอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยเอ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้การแล้วโว้ยไอ้หัว เฮ้ยผีหลอก เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยเฮ้ยตำรวจเพื่อนมาเร็วมันมีคนตาย
อย่างนั้นเหรอ ทำไมมันน่าเกลียดจังเลยคุณค่า
บ้าไม่มีอะไรไม่ได้ฆ่าหรอกไม่ได้ฆ่าแต่หุ่นยนต์นั้นมันดูเกี่ยวข้องแปลกๆอ่ะ ไอ้หุ่นนี่เกี่ยว มึงเกี่ยว มึงเกี่ยวแน่ไอ้หุ่น กูเกี่ยวเหี้ยอะไร อะ กูเกี่ยวเหี้ยอะไร ไม่รู้ดิแต่มึงเกี่ยว กูไม่ได้ทำ ไปเลย อย่าคิดว่ากูไม่รู้มึงมีชีวิต โอ้ปิดเสียงนี้ดิ โอ้ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนว่าที่นี่มันทำแม่งแปลกๆไอ้พวกหุ่นยนต์อเมริทรอนิกเนี่ย มันน่าเกลียดจังวะไอ้ตัวเนี้ย คือคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับนะ มันยากอ่ะ เออ มีคนอะไรเนี่ย เสียงเหี้ยอะไรแม่งน่ากลัวชิบหายเลย อีเหี้ยแม่งเพิ่งจะหลอนไปสาดเกลือเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนมาแล้วมันมีเสียงคนตาย เฮ้ยเชี่ย
ผมได้ยินเสียงมา2 ครั้งแล้วนะ
เฮ้ย ในโซนนี้มันเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มันน่ากลัวแปลกๆจังวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มันอ่านว่าอะไรอะ แกต้องตาย แกไม่ควรมีชีวิต เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไอหุ่นนั่นมันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เพื่อนตำรวจ เฮ้ย
ตอนแรกมันมีหุ่นยนต์กี่ตัว
มันมี3นะ
แล้วทำไมมันมีแค่2เนี่ย
เฮ้ย
มึงขี้ตอแหลจัง
ไม่ได้ต่อแหลอี
เออไม่ได้ตอแหล
เฮ้ย แต่เพื่อนเราตายไป3คนแล้วนะเนี่ย มันน่ากลัวมากเลยนะแบบเนี้ย เพื่อนเราตายไป3คนแล้วนะ แล้วก็ไอ้พวกนักสืบที่เหลืออีก ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้วที่นี่เนี่ย เฮ้ย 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 มันทำไมมันน่ากลัวกัน เพื่อนเราต้องรีบหนีเลยนะเนี่ย หนีดิ หนี รีบหนีเถอะจะมัวรอเชี่ยอะไร ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ย มันยังเขียนเลยว่าแกคนไม่มีชีวิต หนีหนีหนี หนีหนีเพื่อนมึงอย่า AFK อยู่นั่นแหละ มึงรีบตื่นเร็ว มึงไม่ได้กินยาเขย่าคอเฮ้ย
ฉันจะไม่หนีจนกว่าฉันจะรู้ว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เพื่อชีวิตเราสำคัญ
แต่มันกินเพื่อนกูไปกูจะไม่ปล่อยให้มันรอดแน่นอน
เออกูอยู่นี่แหละมึงระวังนะมึงตายแน่ไอ้สองคนนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยประตูมันล็อกเลย เปิดแล้วประตู เฮ้ยประตูมันเปิดล็อกดิ มันล็อก มันล็อก เฮ้ย มันล็อก ประตูมันล็อก ที่นี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย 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 ไอ้หุ่นนี่มาตอนไหนเนี่ย มันไม่มีตอนแรก มันไม่มีจริง เฮ้ย มันไม่มีจริงไอ้ตรงหุ่นเนี่ย ไปไหนเนี่ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 มันจะฆ่ากูให้ได้เลย อีเหี้ยเอ้ย เดี๋ยวหยุดก่อน เฟรดดี้ โกลเด้น โกลเด้นเฟรดดี้ เสียงเหี้ยอะไรอะ เพื่อนกู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย กระต่ายดำตัวนั้น มันแปลกๆ แล้วน่ะ เฮ้ย ไหนลองหันหลังดิ หันไป เฮ้ย มันขยับมาได้สิ อยู่ในโทรศัพท์ One, two, three, four โอเค อ๋อ รีบเร็ว รีบพังประตู กูต้องพังประตู อีเหี้ย กูไม่อยากอยู่แล้ว อ้าย ประตูพังแล้ว หนีแล้ว เพื่อนกูตายหมดแล้ว ไอ้กูต้องไปบอกลูกเมียเพื่อนกูแล้ว เอ้ย เฮ้ย <coughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย นี่อะไรเนี่ย มาทำลายรถกูทำพ่อมึงดิ เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ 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 ลืมตัด ว้าย รถมันไหม้ อ๋อ เฮ้ย จะขับได้ต่อ ตูม ตูม โอ้ ขอบคุณที่รับชม บาย